มาค่ะ มาดู FC มาซื้อเทรลเลอร์ลากนะ เสีย ที่มาลองรถขับรถวันนั้น รถเกี่ยวเรา วันนี้เราไม่ได้ออกงานนะคะ ทุกคนค่ะเพราะมีงานเกี่ยวข้าวโพดไม่สุกนะ นี่มาซื้อเทรลเลอร์ลากเอาไปลากรถไถ ซื้อต่อเสี่ยออม เสี่ยออมไม่ได้ใช้อ่ะ
เบาๆเบาๆ
สปีดเอาให้ทายว่าเทรลเลอร์สภาพนี้ราคาเท่าไหร่ ให้ FC ทายมาดูนะคะ ทายราคากันเล่นๆนะ ใครเครียดว่าซื้อเท่าไหร่นะคะ ใหญ่พอๆกับของสปาเลอร์ค่ะ ถอยอีกนิดนึงค่ะ สี่คูณสี่นี่ แบบเนี้ยรถเท่าแก่ FC ตอนเดียว น่าใช้ค่ะ เข้าไร่ ทุกน้ำมันเห็นอะไร สบายเนี่ย รุ่นเนี้ย เลย ติดติดไหมพ่อ พ่อติดไหม เนี่ย ไอ้นั่นน่ะ เลย ขึ้นเลย รถเราแรง โอ้ยอย่างใหญ่ อย่างกว้างนี่ปิดหมู่บ้านหรือเปล่าเวลาใหญ่ทีหนึ่งนี่ เออ แต่เท่าแก่แกจะไปขยับล้อเข้าอีกค่ะ มันกว้างเกิน มันมันเข้าไล่ลำบาก ที่ที่เขาไม่ได้ใช้ก็คือมันกว้างเกินนะคะทุกคนค่ะ มันมันเกินความจำเป็น <laughs> เพราะว่าไร่ทางเข้าไร่มันแคบ อันนี้เขาซื้อไปเขาก็ไปจะไปขยับล้อ ไปตัดออกอีกมันกว้าง ไป ไม่มีงานนะคะ ทุกคนมันข้าวโพดไม่สุกค่ะ มีหกไร่ไป ทายราคากันมานะ ว่าเท่าไหร่ ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
ขอเมียยังนี่ ขอเมียยัง
บ่ต้องขอ
ขนาดซื้อรถไถ
แน่แน่เขาเตรียมกันก่อนเป็นหยัง บอกเมียว่าหาหมื่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาไปบอกกับเมียดื่ม
<laughs> ใส่สมองด้วย
เดี๋ยวบอกเมียว่าหาหมื่นเนี่ย กำไรเห็นเห็นเนี่ย ตรงมา
ฮะ
ตรงมา ตั้งขัง
ขอลองเข้ากัน
นี่เมีย
บ่จั่งใด
เดี๋ยวนี้
<laughs> บ่เอาเองว่ะ
แขนเลยนี่ไหม
หัดขึ้นเสียงใส่บ่ ฮะ มาหัดขึ้นเสียงใส่เราติ
นี่แค่เตือน
เตือนอิหยัง
อย่าหือเกริม
เฮ้ย บ่ได้เป็นคนใช้เดะนี่ ไปค่ะ ส่ำนี้ล่ะ คลิปสั้นๆ พอ บ่คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ